อ่ะหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นลักษณะของการอินทิเกรตแบบ สูตรตรีโกณมิติ
จะร้องไห้
เดี๋ยวเราเริ่มมาดูสูตรที่เราใช้บ่อยๆนะฮะ สูตรที่หนึ่งนะฮะ เราต้องจำให้ได้นะอินทิเกรตไซน์ อินทิเกรตไซน์ u du อินทิเกรตไซน์นี่จะต่างกับอะไรฮะการ diff ไซน์ถ้า diff ไซน์ได้ cos ใช่ไหมอินทิเกรตต้องได้ลบอะไร
คอร์ด
ลบ cos สูตรที่สอง อินทิเกรต cos ได้อะไร
ไซ
ได้ไซน์ตรงข้ามกัน นะ cos u du นะฮะ ข้อที่สาม อินทิเกรตอะไรครับอินทิเกรต sec กำลังสอง อินทิเกรต tan เราจะไม่เอานะฮะ
ใช่กำลัง
มันเป็น ln เป็นอะไรวุ่นวายไม่เอา
อันนั้นปะวะ
อ่าอินทิเกรต sec กำลังสอง ตอบอะไรฮะตอบ tan
เซแทน แทนเนาะ
tan u บวก c
อ๋อเออใช่
ต่อมาอินทิเกรตอะไรครับ cosec เนี่ยเห็น
เออ นั่นแหละ
มาจากนี่มาจากเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นั่นแหละ
อินทิเกรต cosec กำลังสอง ก็ตอบอะไรฮะ ตอบติดลบ cot ข้อห้า อินทิเกรต sec tan sec tan sec u tan u นะฮะ ตอบอะไร ตอบ sec
เจ็บ
นะบวก c
เอา
สุดท้ายข้อหก
เอาแล้วกูไปจำสลับกับอะไรมาวะเนี่ย
อินทิเกรตอะไร อินทิเกรต cosec cot cosec u cot u อันนี้ตอบอะไรฮะ ติดลบ
เซ
cosec
โอโคสิ
ติดลบ cosec u บวก c ครับจบ หกสูตร อินทิเกรต tan อินทิเกรตอะไร cot เราไม่เอานะฮะวุ่นวาย นะยาก นะฮะ เอาหกสูตรนี้มาฝึกใช้ให้คล่องๆนะฮะ โอเคไหม
ไม่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำยังไง นะฮะ เห็นไหมครับ อ่าตัวอย่างครับตัวอย่างตัวอย่างง่ายๆก่อนแล้วกัน เอาง่ายเลยนะฮะง่ายๆ
บางคนมาก
คุณคือใคร
อินทิเกรต sin cos tan นะฮะโอ้ยง่ายไปว่ะอันนี้ เออง่ายไปเอานี่แล้วกัน ให้มันสมศักดิ์ศรีพวกเราหน่อยนะฮะ
โอ้
เอาละดูข้อนี้ครับ ข้อแรกครับ
ไม่ ไม่อินจริงหรอ
จำได้ยังจำได้ยัง ถือว่าจำได้แล้วนะฮะอ่าโอเค
โอเค
อินทิเกรต sin ได้ลบ cos อินทิเกรต cos ได้ sin อินทิเกรต sec กำลังสองได้
แบบ
tan cosec กำลังสองได้ติดลบ cot อินทิเกรต sec tan ก็ได้ sec อินทิเกรต cosec cot ก็ได้ลบอะไรลบ cosec เข้าใจ
มันคิดอยู่ว่าไปจำสลับกับอะไรมา
อ่าลองดูตัวอย่างแรกครับข้อหนึ่ง จำ diff หรือเปล่า
เออว่ะ
อินทิเกรตอะไรครับ x sin x กำลังสองบวกหนึ่ง dx ตอบอะไร
เออไม่มี
อันนี้ basic มาก
ก็ไม่มี
ค่อยๆดูไปค่อยๆยากไป
มันไอ้ไม่รู้ จริง
อ่ะ เราจะต้องสมมุติ u ครับคราวนี้ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของผลคูณผลหารถ้ามีผลคูณผลหารเมื่อไหร่ ต้องอะไรฮะต้องสมมติ u เท่านั้น หรือไม่ก็จะใช้วิธีอื่นไปถ้าสมมติ u ไม่ได้ ถ้าตันนะก็ใช้วิธีอื่น อ่ะก็ให้อะไรครับให้ u เป็นอะไรครับคราวนี้
x กำลังสอง
มันคือ x กำลังสองใช่ไหมฮะเพราะว่าหลังไซน์ก็คือ u นะฮะ ให้เป็น x กำลังสองบวกใครหนึ่งหารด้วยผลดิฟ
สอง x
อ่าดิฟ x กำลังสองก็ตอบสองอะไร สอง x เออดิฟหนึ่งเป็นอะไรศูนย์ไปแค่นั้นแหละจบตัดไหม
ตัด
ตัดชัวอ่ะเหลืออะไรฮะ ได้ integrate sin อะไรครับ x กำลังสองบวกกับใครหนึ่ง d อะไรฮะ dx กำลังสองบวกหนึ่งไป งั้นคราวนี้ integrate sin ตอบอะไรครับ
ลบ cos
พอ
ตอบตอบลบ cos ไปจบอันนี้ถือว่าง่าย ถือว่าง่ายครับข้อนี้ จับได้ยัง
อ่ะได้มั้ง
เอออย่างนี้แหละข้อนี้จบ
อ่ะครู
ครับ
พี่ก้าวแล้วสองไปไหน
สองเหรอหนึ่งส่วนสองไม่เหรอ
เอออ๋อสองหายสองหายสองหายเออสองหายครับเป็นอะไรฮะเป็นหนึ่งกับสองมาข้างหน้าเออหนึ่งกับสองมาข้างหน้าขออภัยครับ
เออมันต้องมีหนึ่งส่วนสอง
โอ้ย ขอโทษครับขอโทษทั้งประเทศครับ อ่ามีเด็กมาช่วยฮะโอเคดีแล้วครับอ่า โอเคจบไปนะฮะ เดี๋ยวดูเพิ่มดีกรีความยากขึ้นมานิดนึง ฝึกใช้สูตรหน่อยสิ
นิดนึงนะ
นิดนึงครับนิดเดียวข้อสองก็ยังดูสูตรอยู่นะฮะ
ไอ้
แต่ยังไม่คล่องนะฮะ ข้อสองบอกอะไรมาครับ
แล้วไม่ไม่
integrate sec แล้วกัน
เรียนไปเด็ก
sec อะไรดี อ่า sec สาม x แล้วกัน คูณกับใครฮะ คูณสาม sec สาม x
พูดอะไรวะ
บวกกับ tan บวกกับสอง tan สาม x เออเอาเข้าไป อ่า ได้เท่าไหร่ อืม dx ครับตอนนี้โอเคมาดูข้อสองครับ ต้องใช้สูตรเป็นนะฮะหรือต้องท่องสูตรให้ได้นะฮะเรื่องนี้นะฮะ เอ่อมันอยู่ในรูปของผลคูณใช่ไหมสมมติ u ก็ไม่ได้ทำไง เนื่องจากมันคูณกันใช่ไหมเราสามารถที่จะ
ใจ
กระจายได้ทำไมต้องกระจาย เห็นไหมว่า
ไม่รู้
sec เหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือนกัน
เออก็ได้
มันจะกลายเป็น sec อะไรฮะ
เซกำลังสอง
sec กำลังสอง แล้วนี่ sec แล้วมาคูณใครฮะ
กลายเป็น sec tan
แทน
คูณ tan ก็เลยกลายเป็น sec อะไร
เซกแทน
sec tan
sec tan อ่า เวลาจะใช้วิธีไหนต้องดูว่ามันมีสูตรไหม
เออ
จะใช้วิธีไหนต้องดูว่ามันมีสูตรไหม โอเค ได้อะไรฮะเอา sec กระจายมาเป็นอะไรฮะสามอะไร
สาม sec กำลังสอง
สาม sec ยกกำลังสอง สาม x dx บวกใครครับ integrate อะไรเอ่ย
สอง
อ่าสองคูณหนึ่งได้สองสองอะไรฮะสองไว้ข้างหน้าแล้วกัน
แทน
สองอะไรฮะสอง sec tan sec สาม x คูณ tan สาม x dx ไปโอ้โหสนุกสนาน นะ เออ เอาละคราวนี้เราก็จัดการเอาสามไว้ข้างหน้านะฮะสามไว้ข้างหน้าฮะสาม sec กำลังสองเนี่ยไว้ข้างหน้า จะใช้สูตรได้เมื่อไหร่ครับเมื่อต้องเป็น u เหมือนกันใช่ไหม หลัง sec กับ du ต้องเหมือนกัน ดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ d อะไร
ดี
d สาม x ไป diff สาม x ตอบ
สาม
ตัดไหมเนี่ย
สาม
ว้าว งั้น integrate sec กำลังสองตอบอะไรฮะ
สองตอบ
ตอบอะไร tan u tan อะไร
แทน แทนสามเอ็ก
tan สาม x จบ ต่อมาข้อที่สองครับข้อที่สองเราคืออะไรฮะ integrate sec อะไรฮะ sec tan ไหนสูตรไหน สูตรไหนครับ
สูตร
integrate sec tan สูตรที่ห้านะ
ห้า
integrate sec tan ตอบอะไรครับ
สี่
ตอบ sec นะตอบ sec อ่างั้นข้อนี้ตอบ sec อะไรฮะโอ้อย่าพึ่ง เพราะอะไรครับยังไม่ใช่ u ยังไม่ใช่ สาม x เนี่ยต้องทำไงฮะ ก็เป็น sec อะไรฮะ sec สาม x คูณ tan อะไร
แทนสาม
สาม x d อะไรเอ่ย
ดีสามเอ็ก
d สาม x ไปหารใคร
หารสาม
หารสาม
เออ diff สาม x ตอบสาม รวบออกมาเป็นอะไรครับสองคูณสาม ได้อะไรออกมาครับ integrate sec tan ตอบ ตอบ integrate sec tan u tan u อ่าได้ sec อะไร
เอ็ก
sec เท่าไหร่สาม
สามเอ็ก
x ไปจบบวกสี่ โอเค ทันไหมฮะตอนนี้ integrate sec tan ต้องเหมือนกันนะฮะ u เหมือนกันมันจึงใช้สูตรได้ ถ้าไม่เหมือนกันใช้ไม่ได้ เข้าใจ มีโจทย์ประเภท cosec ไหมมี ลองดูนะลองดูอีกหนึ่ง ลองดูข้อสามนะฮะข้อสามนะฮะ
โรงเรียนอะไร
ข้อสาม
กูเลยไปแล้ว เลยจุดนี้ไปไกลแล้ว
นะฮะ
เป็นโคราชแล้ว พี่วัน ไปก่อน ขอไก่